ขอเจริญพรนะโยมนะ ทางวัดก็จะมีพิธีอาบน้ำมนต์มงคลจักรวาล วันอาทิตย์ที่ สิบหก มีนา อาบเดือนละครั้งนะโยมนะ วันจะไม่ตรงกัน แล้วแต่ฤกษ์แล้วแต่กำลังวันที่ได้ดูฤกษ์ยามครูบาอาจารย์ท่านได้บอกมานะโยมนะ ก็ขอให้คุณโยมมาก่อนถึงวัดประมาณห้าโมงเช้า คนไม่เยอะโยม คนประมาณ สามสี่ พันคน เพราะทางวัดไม่ได้มีการจองคิว มาก่อนนั่งหน้ามาที่หลังก็อยู่ข้างหลังนะโยมนะสำหรับโยมที่ยังไม่เคยมาอาบน้ำมนต์มงคลจักรวาลน้ำมนต์บาทเดียวของวัดดอนใหญ่จะไม่เหมือนกับที่อื่นนะโยมนะ คุณโยมจะมีบาทเป็นของตัวเอง คนละหนึ่งบาท อาบน้ำมนต์มงคลจักรวาล เป็นบทของมงคลสูตร อาบน้ำมนต์เจ็ดวัด ก็คืออายุวัฒโก ธนวัฒโก สิริวัฒโก ยศวัฒโก ภารวัฒโก วรรณวัฒโก แปลความมาก็คือให้คุณโยมมีอายุยืน มีพละกำลังแข็งแรง มีโภคทรัพย์ อย่างนี้เป็นต้น อาบน้ำมนต์มงคลจักรวาล พิธีเริ่มบ่ายโมง แล้วเสร็จก็ประมาณบ่ายสี่โมงครึ่ง มาด้วยศรัทธาใจตั้งมั่น แล้วคุณโยมก็จะสมหวังที่คุณโยมปรารถนา เช่นหลายๆคนที่มาแล้วก็จะสมหวังเช่นเดียวกันนะโยมนะขอเจริญพร